สวัสดีครับพี่น้อง เจนดีหาอยู่หากินนะครับ มื้อนี้บ่ได้ไปหาปลาครับพี่น้องโอ้ย มื้อนี้กลับมาบ้านมาอยุธยาครับผม ผมนั่นก็สิพาพี่น้องไป หาหน่อไม้หน้าแล้งครับ เบิ่งด้วยว่าหน่อไม้หน้าแล้งมันสิมีบ่เนี่ยก่อข้างหลังผมเนี่ยครับเห็นบ่เนี่ย ครับผมเนี่ยเห็นบ่ <laughs> ครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันครับผมว่าจะมีหน่อไม้บ่ <laughs> นี่นะครับพี่น้อง ในป่านะครับเนี่ยมาตามมา โอ้ยไปกู ตามมาเลย หน่อไม้หน้าแล้งครับ มาตามมาเลย ใกล้
ระวังหนาม
โอ้ มีอยู่ด้วยนี่ นี่ มาเอาพี่พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆมา มาเอามาเบิ่งใกล้ๆเห็นบ่ครับเนี่ย
ค่ะมาค่ะ เข้ามา จ้า
นี่ครับผม หน่อไม้ครับผม โอ้มีอยู่ตัวเนี่ยหน้าแล้งก็มีหน่อไม้เพีย โอ้หลายหน่ออยู่ครับพี่น้องเพีย เห็นบ่ครับ โอ้โห หน้าแล้งก็มีหน่อไม้ตัวเนี่ย สุดยอดเลยครับ นี่แหละมาที่ทำการ เก็บไป ต้มหรือไปแกงเมื่อนี้แหละครับผม ครับผมเดี๋ยวจะพาขุดหน่อไม้พี่น้อง ไป ไอ้ เอาแรกครับผมนี่ โอ้ ตากล้องรุ่นจิ๋วมาเนี่ย นะครับนี่นอนหนึ่ง นอนนี่ขาเขา นี่ นอนที่สองครับผม สวยๆเลย นี่ขุดนอนนี่ นี่ วันนี้ไม่ได้ไปหาปลาพี่น้องเอ้ยหาขุดหน่อไม้เอ้าไม่จ้ะ ครับผมมาพี่มามาเดี๋ยวตามมาพี่ นอนนึงอยู่พี่ เห็นปะ เห็นไหม นี่ถ่ายมานอนนี่เออนี่ โอ้ เอา โอ้นี่หน่อไม้หนาแรงกันประมาณนี้ครับพี่น้อง <laughs> นี่ ไป ครับพี่น้อง หน้าแล้งเขากินหน่อไม้น้อยอย่างนี้แหล้วครับผม แซ่บเหมือนกันครับเนี่ยนี่เห็นบ่ เอาอืมโอ้ ต้มมีครับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย นี่ครับนอน ใน โอ้ หน่อไม้หน้าแล้งครับ พี่น้องเห็นไหมครับนอนข้างใน โอ้ย นอนกำลังแกงเลยครับนี่อีกนอนหนึ่ง ครับผมเดี๋ยวพุทธเอา มาครับเดี๋ยวไปเบิ่งข้างนอกกันครับผม ครับพี่น้อง ต้มนะครับผม คุณใส่นั่นไฟครับ นี่ละ ต้มแล้วแล้วก็จะไป นี่ครับผม บ่ได้ซื้อครับบ่ได้ซื้อบ่ได้หาปลูกไว้ข้างบ้านเต็มเลยครับผมเห็นไหม ใบยะนาง ใบยะนางครับผม เขียวขจีปันหนาฝนครับอันนี้หนาหนาวเลยเด้อนี่ เขียวขจีคือเก่านี่น้ำเป็น พอเป็นหดน้ำซุมือครับผม ครับผม ครับพี่น้อง เป็นจังไดล่ะพี่น้องต้มไว้เป็นจังไดครับผมมึงด้วยนะไป เดือดปุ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 ดเลย เบิ่งผักผัก เก็บออกครับผมบ่ได้ซื้อเด้อ ใบยะนางผักปัง มากระเจี๊ยบ กูตะไคร้โอ้คักผม มาบ้านบ่ได้ซื้อจากยางปลูกไว้กินเองครับผม ต้มหน่อไม้ปุดปุดปุด ครับผมโอ้ แต่แซ่บครับผมนี่แหละมาบ้าน ก็เห็น ผู้ใดฮู้จักหมากกันนี่บอกผมนะครับวิธีกินกินยังไงครับผมนี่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  ปลูกไว้ มันขึ้นหลายหน่วยแล้วครับเนี่ยออกมา เนี่ยครับผม เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้อง ก็นี่นี่ วิธีกินเขากินยังไงผมเฮ็ดกินบ่เป็นครับผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะเด้อครับเด้อ บ่เคยกินครับหน่วยอ่อนๆก็มีครับผมเนี่ยหน่วยอ่อนๆนี่ ผู้ใดมีวิธีเฮ็ดกินก็ บอกผมเนี่ย บ่เคยกินครับผมเพราะ เห็นแต่เพิ่นปลูกไว้ข้างบ้านขึ้นหลายครับผม หลายหน่วยผมบ่ได้ถ่ายเบิ่ง เนี่ย อ่อนๆนะครับเนี่ยเห็นบ่นี่ครับ ครับผมผู้ใดฮู้วิธีก็บอกเลยนะครับ มาบ้านกะ อากาศสบายตาเนาะพี่น้อง ดอกมงดอกไม้ขึ้นเต็มหน้าบ้านบ่ได้ ได้ตัดครับ แต่ว่าสวยงามดีครับ ดอกไม้ขึ้นหน้าบ้านอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ ขนาดเข้าใกล้สิเข้า เข้ามาหน้าหนาวแล้วดอกไม้ออกดอกดีครับผมหน้าบ้านเอ้ย ครับผมผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจนะครับเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อได้ติดตามคลิปต่อไปว่าผมเทศหยังให้เบิ่ง อาทิตย์นี้บ่ได้ไปตกบ่ได้ไปหาปลาครับบ่ได้ไปใส่เบ็ดเพราะว่า มีธุระมาบ้านครับผมมาส่งลูกชายลูกชายเปิดเทอมแล้ว ก็เลยบ่ได้ไปครับ ครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ต้องอำลาพาจากขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ